แดนสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดเจ้าตุ๊กตุนตุ๊กตานะครับ เต้นกันนะครับ แล้วก็มาเปิดเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้เรียกว่า orange นะครับ orange Run Orange นั่นเองมาดูกันเลยครับ แทนแทนแทนมาแล้วครับ นี่แล้วก็มี การใส่ขานะครับ แบบนี้จื้อเข้าไป จื้อเข้าไปแล้วก็เปิด เฮ้ยดูสิ เฮ้ยมันเป็นขา เหมือนส้มมีขาแล้ววิ่งนะครับ ดูสิ เฮ้ยเท่มาก มีเพลงด้วยนี่อันนี้ก็คราว ตัวนี้ก็พอเพโท
Okay.
ไอรอนแมน นี่ก็ dinosaur นี่ก็สไปโนซอรัส คราว วัว pikachu
Pikachu, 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 Pikachu.
ตัวนี้ไม่เต้นละ นี่ส่วนตัวไอรอนแมนเนี่ย มันจะสามารถเป็นไฟตั้งโชว์ได้เห็นไหม เราให้มันหยุดเต้นแล้ว นะครับ ไฟสีฟ้าสวยมากอ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย